ช้าเลย ไม่ต้องหากุญแจหรอก ออกไปได้เลยนะทุกคน เอ้า เอ้า เอ้าใจเย็นลูกพี่
Got him!
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม DewX นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม คุณยาย Granny นะครับทุกคน ไป อ่า อันนี้ให้เรียกโหมดหรือเปล่าทุกคน อันนี้น่าจะกราฟิกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเสียงเพลงนะทุกคน ใช่ไหม เออใช่ป่ะ วันนี้เราก็จะเล่นเป็นโหมด normal นะครับทุกคน โหมดปกตินะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นทำเป็นภาพเป็นภาพไปนะครับ ระดับสูงระดับ แบบยากเลย ไปทุกคนเริ่มเกมกันเลย มาลุ้นกันว่าผมจะผ่านไหม วันที่หนึ่ง เดย์หนึ่งนะครับทุกคน เสียงที่คุ้นเคยเมื่อก่อนผมก็เล่นนะครับ คุณยาย Granny เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงนิดนึง อ้าว ทุกคนทำไมมันเดินช้าวะ เหี้ยเดินโคตรช้าเลย ไม่ต้องหากุญแจหรอก ออกไปได้เลยนะทุกคน เอ้า เอ้า เอ้าใจเย็นลูกพี่
Got him!
คือผมเปิดประตูปุ๊บ มันก็มาเหรอทุกคน นี่ขนาดหมดปกตินะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ละ มามาทุกคน วันที่สอง เดย์สองนะทุกคน หาวเอ้ย ยายแกจะบวกอย่างเดียวเลยทุกคน ห้องนี้มันนะครับ เอ้ย มาแล้วทุกคน หลบไหนได้บ้างวะ หลบใต้เตียง เหี้ยหมาโคตรไว นี่ผมเจอทุกคน ผมเจอแบตเตอรี่นะ เดี๋ยวรอคุณยายไปก่อนทุกคน ตรงหน้าผมเลย อยู่รีบออกไปดิ นี่อะไรวะ ปรับนิดนึง ออกไปไกลเลย เอาผมลืมนะครับ อย่าทิ้งของนะครับ คุณยายจะมานี่ไง ดีนะเกมนี้มีเตียงให้หลบนะทุกคน มันจะง่ายหน่อย ไม่ง่ายแหละผมว่ายากอยู่นะครับ เอาคุณยายไปแล้วคุณยายไปแล้วทุกคน เพนดิรออะไรล่ะ เราจะผ่านตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคุณยายจะได้ยินนะ อ้าวเจอเป็นอะไรวะทุกคน นี่ผมผมอยู่ที่บนโต๊ะก่อน อ้าวเฮียกูทิ้งของอีกละ หามึงเอ้ยผมลืมไปนะทุกคน ว่าอย่าทิ้งของนะ เดินก็ช้าด้วยประเด็น เอา อ้าวเชี่ยมาแล้ว ผมจะขึ้นข้างบน จูข้างเดิมเลยทุกคน มาดิ อ้าวอ้าวเหี้ย What? What the fuck? เอาอีเหี้ยได้ไงอ่ะทุกคน อะไรวะ เนี่ย นั่นอะไรก็วางกับดักแล้วเนี่ย พี่แก เอ๊ะเก็บเหยียบเก็บเหยียบโดน เดี๋ยวคุณยายใจเย็น คุณยายใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่านะ อย่าทำแบบเดิมนะ ไม่เอานะ ไม่เอานะ หันหน้าหนีหรือเปล่าโดนต้องหันหน้าหนีหรือเปล่า ไม่เห็นหน้าไปทางอื่นนะครับทุกคน ไม่ต้องหัวเราะครับ รอบนี้ผมเอาจริง ไปยังวะ เอ้ยออกไปแล้วออกไปแล้วทุกคน เฮ้ยมาเก็บกับดักเหรอวะทุกคน เอาไปเอาไป คุณยายแม่งโหดจัดรัสเซียเลยทุกคน ผมจำได้ว่าตรงนี้มันออกได้ นี่ไงทุกคน ห้องนี้ต้องใช้กุญแจเขียวนะทุกคนผมจำไว้ นี่คืออะไร อ๋อผมว่าตายนะ เอ๊ะคุณยายลงมาได้เปล่าบอกขี้นะ คุณยายกล้าลงหรือเปล่าบอกขี้อ่ะ คุณยายไม่กล้าลงนะครับทุกคน กลัวแบบชุดขาวๆสุดสวยของคุณยาย จะเลอะเอานะครับทุกคน มันปรับใหม่มาเยอะเลย เอา เอา เอาทุกคนแล้วคุณจะขึ้นยังไงอ่ะ อ้าตัวนี้ไง เฮ้ย ห้องอะไรวะ นี่คืออะไร เปิดไม่ได้นะทุกคน นี่คือนกนะครับ อ๋อผมจำห้องนี้ได้อยู่นะทุกคน อ้าวเหี้ยชิบหายแล้วทำของตก ทำของตกเราต้องมาแบบนี้ นี่ คุณยายมาตรงนี้หรือเปล่า คุณยาย เฮ้คุณยายไม่ได้มาทุกคน มาหาของต่อทุกคน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทุกคน ดูว่าผมจะรอดไหม มาดูว่าผมจะรอดไหม อ้า คุณยายโดนผมจุกทุกคน
กวนตีนขมับแม่ง
กูเดินติดอะไรวะ อ่า มาถึงวันที่สี่จนได้นะครับน่าจะมี เราน่าจะมีโอกาสแค่ห้าครั้งหรือเปล่าทุกคน นี่ขนาดโหมดปกตินะทุกคน ยากยากผมว่ายากเลยคุณยายแกนี่ แต่ภาพหรือว่าอะไรผมว่าใช้ได้เลยนะเกมนี้ จูห้องเดิม จะจูห้องเดิม ตรงนี้ไปได้วะทุกคน อย่าเพิ่งมานะคุณยาย อ้าว ทิ้งไว้ก่อน เปิดไม่ได้ ตัวนี้มีกล่องอะไร เฮียไม่ได้ด้วย อย่าเพิ่งมานะคุณยาย ขอผมตั้งตัวก่อน ทำของตกไปดิ นี่เป็นสเต็ปผมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอคุณยายลงมาตรงนี้แล้วผมก็จะลงเอ้ยเหี้ย พูดไม่ทันจบ นี่ทุกคนมันเป็นแผนนะเป็นแผนนะทุกคน ห้องนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างดิทุกคน มีตู้เซฟแล้วนะทุกคน เนี่ยเมื่อกี้ผมโดนติดแบบเนี้ย อืมเป็นห้องกลางเลยหรือเปล่า ผมต้องหากุญแจนะทุกคน เดี๋ยวนะคุณยาย อย่าเพิ่งมานะ นี่ ชิบหายแล้ว คุณยายมาแล้วทุกคน อ่า คุณยายลงบ่อขี้หรือเปล่าล่ะ คุณยายลงไม่ได้นะทุกคน เราจะรีบหนีก่อน ยังหาของไม่ได้เลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกุญแจหรือว่าอะไรนะ ผมไม่รู้ดิ มาขึ้นมาห้องนี้ก่อน นี่มันจะมีทางไป เอาเอา เอา เดี๋ยว เฮ้ยเป็นทางไปนี่หว่าทุกคน นี่ไง นี่คืออะไรวะ ทิ้งข้างนอกก่อนแล้วกัน คุณยายมาแล้วทุกคน อย่าจับขาผมนะคุณยาย ผมงอนจริง ไม่ต้องหัวเราะไม่ต้องหัวเราะ เห็นคุณยายจะวางกับดักนะครับทุกคน นี่เห็นไหมทุกคน กับดักอยู่ตรงนี้นะ อ้าวเหี้ยกองจนติดห่าเลยวะ หลบก่อนทุกคน เฮ้ยคุณยายไม่รู้นะว่าผมอยู่ใต้เตียง แต่เมื่อกี้คุณยายรู้ได้ไงว่าผมใต้เตียง น่าจะมีตาทิพย์นะทุกคนขี้โกง คนแบบนี้นี่ ขี้โกงจริง คนโรคจิตอะถือไม้ไล่ตีคนอื่น สรุปผมมาแก้ไขปริศนา <laughs> ว่าผมมาวิ่งหนีคุณยาย Granny นะทุกคน คุณยายไปคุณยายไปแล้วทุกคน อ้าวมันเชื่อมต่อห้องนี้ไอ้เหี้ย กูว่าเป็นห้องอื่น สัตว์เอ้ย ทุกคน หนีก่อนหนีก่อน เออรอรอก็ได้อะ ไม่แน่ ตอนนี้ทางเดิม ลงไปข้างล่างเลยก่อนทุกคน ผมต้องทำของตกนะแล้วรอคุณยายมา เนี่ย ตัวนี้น่าจะใช้ไขควงนะครับทุกคน ผมต้องจุเล่นสองห้องนี้ว่ะ เม็ดขาผมจะเจ็บนะ รู้สึกแบบเดินกระตุกมาก ชั้นล่างไม่ต้องมีอะไรแน่นอนเลย มีรถอะไรบ้างทุกคน เนี่ยแล้วปืนลูกซองอยู่ไหน ปืนลูกซองอยู่ไหนวะ ใช้กุญแจแดงนะทุกคน อ๋อนี่ไปได้เนี่ยวะ คืออะไรอะทุกคน ผมกลัวคุณยายมาว่ะทุกคน มานี่ฮาเลยนะ นี่ผมต้องมาตัดตรงนี้ด้วยนะทุกคน เอา ทำของรอคุณยายไป รอคุณยายลงมาก่อนนะครับทุกคน ผมก็จะไปอีกทางหนึ่ง สภาพน่าจะบาดเจ็บนะครับ เลือดเต็มหน้าจอเลย เอาคุณยายไม่มาเอ้ยมาแล้วมาแล้ว ผมจะใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ทุกคน ต้องใช้โอกาสนี้เป็นประโยชน์ อ้าว เมื่อกี้มันอยู่ชั้นล่างแล้วทุกคน มันขึ้นมาได้ไงวะทุกคน วันที่ห้านะทุกคน ดูรัดดีนะวันสุดท้ายแล้วนะทุกคน ก็ถ้าผมไม่ผ่านก็ต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคน เพราะว่าผมเพิ่งมาเล่นนะครับทุกคน ก็ถ้าไม่ผ่านยังไงเดี๋ยว part หน้าผมจะเล่นให้ผ่านนะครับทุกคน อีกคุณยายมาอีกแล้ว ผมหันหน้าหนี ผมจะเห็นหน้าหนีนะทุกคน ชะแป๊บอัพ อ้าวอัพชะแป๊บ เดินไปแล้วเดินไปแล้วทุกคน นี่ขนาดโหมดปกตินะทุกคน ผมจะรอให้มันเดินไปไกลๆก่อนนะทุกคน มันมีห้องห้องข้างบนเนี่ยทุกคน ห้อง ชั้นกลางเนี่ยที่ผมยังไม่ได้ไปสำรวจนะทุกคน มา นี่ ผมโคตรกลัวเลย เกมนี้สยองจริงทุกคน เอ้า เป็นเสียงเปิดประตูนะทุกคน เห็นไหม คุณยาย Granny น่าจะเปิดประตูนะทุกคน มันมันเปิดห้องไหนวะ เดินคุณยายลงมาแล้ว ผมไม่กล้าดูทุกคน เอ้า มึงเสียกเปิดได้อีก ก็ไม่ผ่านแล้วครับทุกคนดู ผมโดนคุณยาย มากระชำทำรัดผมนะครับทุกคน จับผมขังด้วย เฮ้ยคุณยายอยู่ด้านขวา ด้านหลัง นี่ไงเหี้ย อะไร อ้าว ตบหน้ากูอีก อือหือ เลือดเย็นมากนะครับทุกคน นะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน ก็เป้าหมายผมคือ ร้อย sub นะครับทุกคน ช่วยกดให้ผมหน่อย นะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เจอกัน part หน้าทุกคน